สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะหวานก็มาต่อตำนานรักสองบุปผางามนะคะ ตอนที่ 24 แล้วค่ะ ให้กับทุกท่านที่สนใจได้รับชมภาพสวยๆ แล้วก็รับรู้นะคะ เรื่องราวสนุกๆในซีรีส์จีนเรื่องนี้ค่ะสำหรับตอนที่ 24 นั้นนะคะเหยียนเฟยเจียค่ะที่สูญเสียความทรงจำก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีจากเย่าปี้อิงนะคะ หรือที่เขาเข้าใจว่าก็คือฮวามูจิน อาการโดยรวมของเขาจึงถือว่าฟื้นฟูได้ดีขึ้นมาก และตัวเขาเองก็มีความสุขมากค่ะ ทางด้านของเหยียนชิงเจียงนั้นก็ได้สั่งให้ชิงเหมยออกไปตามหาเหยียนเฟยไป เพื่อถ่ายทอดคำสั่งของเขาว่า ตัวฮวามูจินนั้นได้เป็นคนของต้วนเย่หลงไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อความปลอดภัยและความลับต่างๆของจวนสกุลเยียน ขอให้เหยียนเฟยไปรับคำบัญชาจากเขา ตามสังหารฮวามูจินซะ โดยมีซือชิงเพยซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ดูแลความปลอดภัยของห้องลับ ซึ่งถือว่าเป็นคนที่เหยียนชิงเจียงไว้ใจที่สุด ตามไปประกบอยู่ข้างกายตลอดเวลา โดยอ้างว่าการที่ส่งซือชิงเพ่ยมาครั้งนี้ เพื่อดูแลความปลอดภัยของเหยียนเฟยไปทางด้านของต้วนเย่หลงนะคะ หลังจากที่ได้รับพิษจากการจูบฮวามูจินแล้ว ร่างกายของเขาก็อ่อนและแอลงเรื่อยๆ แม้แต่วรยุทธ์ก็สูญเสียไปค่ะจากการรับพิษในครั้งนี้ เขาก็ได้พาฮวามูจินหนีการไล่ล่าของแม่ทัพหูยง ไปหลบในหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้พบกับเด็กทารกที่กำลังส่งเสียงร้องอยู่ทั้งสองจึงได้ช่วยเหลือเด็กทารก และกำลังจะพากันหลบหนีไปอย่างที่ปลอดภัย แล้วก็เพื่อจะหาอาหารแล้วก็แม่นมนะคะให้กับเด็กทารกเพื่อจะได้มีนมดื่มค่ะ ตอนนี้เองนอกจากคนของแม่ทัพหูยงซึ่งตามไล่ล่าฮวามูจิน และต้วนเย่หลงแล้วเนี่ยยังมีเหยียนเฟยไปแล้วก็ชิงเมยด้วยนะคะ พร้อมกับคนของเขาค่ะ ก็ตามไล่ล่าหาตัวต้วนเย่หลงแล้วก็ฮวามูจินด้วยเช่นกันนะคะ ทั้งสองจึงต้องใช้ความระมัดระวังในการหลบหนีอย่างที่สุดเลย ส่วนภาพตัดไปทางด้านของเหลียนฮูหยินนั้นค่ะ เมื่อไม่สามารถกำจัดฮวาจินสิวได้จึงได้นำเอาความโกรธแค้นทั้งหมดนั้นไปลงกับซูฮัว โดยส่งนางไปไว้ที่เรือนของบ่าวที่ทำงานหนัก แล้วก็ให้นางทำงานอย่างหนักนะคะ แล้วก็ส่งคนไปควบคุม แล้วก็ทำร้ายร่างกายนาง เฆี่ยนตีนางอย่างสาหัสเลยค่ะ ทางด้านอี้เฟยเยี่ยนนั้นเมื่อเห็นก็จึงพยายามช่วยเหลือนาง โดยการรักษาอาการบาดเจ็บของนาง แล้วก็ช่วยทำงานนะคะผ่าฟืนแล้วก็งานหนักต่างๆแทนนาง และยังให้คำมั่นสัญญากับนางว่าจะดูแลนางดังน้องสาวแล้วก็ไม่ทอดทิ้งนางตลอดไปค่ะ ภาพตัดไปทางด้านเหยียนชิงเจียงแล้วก็โต้อิงหว่าซึ่งได้มอบหมายให้เฉินอี้เจียวแล้วก็เฉียนเจียงคนสนิททั้งสองเนี่ยออกไปตามหาเบาะแสแล้วก็ค้นหาล่องรอยของจางกงกง เมื่อนะคะทั้งสองได้พบหน้ากันจึงได้เกิดการปะทะกันสุดท้ายก็ได้ถูกจางกงกงนั้นรอบทำร้ายจนสลบไปและนำมาเป็นเครื่องมือต่อรองกับเหยียนชิงเจียงแล้วก็โตอิงหว่าสองฝ่ายเลยนะคะโดยได้วางกับดักเอาไว้เป็นระเบิดบริเวณกระท่อมไม้ไผ่ที่จางกงกงนั้นอาศัยอยู่แล้วก็ได้นำเอาเฉินอี้เจียวแล้วก็เฉียนเจียงผูกไว้กับราวไม้ไผ่แล้วก็นำตราประทับประจำตัวฮ่องเต้และราชองค์การมาผูกติดไว้กับคนทั้งสองพร้อมกับระเบิดสองลูกโดยหวังว่าโตอิงหว่าแล้วก็เหยียนชิงเจียงเนี่ยเมื่อเข้ามาช่วยเฉินอี้เจียวแล้วก็เฉียนเจียงก็จะได้รับอันตรายจากกับดักที่เขาวางเอาไว้นั่นเองทางด้านของเหยียนชิงเจียงนะคะได้พาฮาวาจินซิวนั้นติดตามเขาไปค่ะเพื่อช่วยตามหาจางกงกงด้วยเช่นกันโดยระหว่างทางก็ได้แวะพักที่โรงเตี๊ยมซึ่งทางคนของโต้อิงหว่าก็ได้วางกับดักไว้ในโรงเตี๊ยมโดยการวางยาพิษผสมลงไปในอาหารเมื่อคนของเหยียนชิงเจียงรวมทั้งตัวของเหยียนชิงเจียงได้ดื่มกินอาหารที่ผสมยาพิษเข้าไปก็เกิดอาการมึนงงไร้เรี่ยวแรงคนของโตอิงหว่าก็ออกมาแล้วก็โจมตีกลุ่มของเหยียนชิงเจียงทันทีเลยนะคะ เมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยปะทะกันกลุ่มของเหยียนชิงเจียงที่มีกำลังน้อยกว่าจนเกือบพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับกลุ่มคนของโต้อิงหว่าแต่เนื่องจากว่าซ่งหมิงเลยแล้วก็เหยียนเฟยเยี่ยนได้เข้ามาช่วยไว้ทันเวลาจึงทำให้กลุ่มคนของเหยียนชิงเจียงนั้นรอดพ้นจากอันตรายครั้งนี้แล้วก็ยังได้นำยาแก้พิษมามอบให้กับเหยียนชิงเจียงและกลุ่มคนของเขาได้กินแก้พิษกันอีกด้วย แต่ถึงอย่างไรนะคะเหยียนชิงเจียงนอกจากจะไม่ขอบคุณที่ได้รับการช่วยเหลือจากซ่งหมิงเลยแล้วก็เหยียนเฟยเยี่ยนแล้วเมื่อเขาได้รู้ว่าทั้งสองคนได้แต่งงานกันแล้วจึงกล่าวหาว่าซ่งหมิงเลยต้องการใช้เหยียนเฟยเยี่ยนเพื่อให้ตนเองนั้นได้มาซึ่งอำนาจและตำแหน่งหน้าที่ในจวนสกุลเยียนพร้อมทั้งยังบอกอีกว่าเขาได้ตัดเหยียนเฟยเยี่ยนออกจากการเป็นคนของสกุลเหยียนแล้วแล้วก็ไล่ทั้งสองคนไปค่ะซ่งหมิงเลยแล้วก็เหยียนเฟยเยี่ยนจึงได้ลาบิดาของเขาแล้วก็รอบคุ้มกันรักษาความปลอดภัยให้กับบิดาของเขาอยู่อย่างลับๆนะคะถึงแม้ว่าเหยียนชิงเจียงจะทราบดีแต่ถึงอย่างไรก็ไม่ยอมให้เหยียนเฟยเยี่ยนนั้นติดตามไปด้วยเพราะไม่อยากให้นางนั้นต้องตกอยู่ในอันตรายจากเหตุการณ์ข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมานะคะเหยียนชิงเจียงแล้วก็โตอิงหว่าต่างก็ได้ตามมาจนพบที่ซ่อนของจางกงกงค่ะเมื่อทั้งสองเห็นเฉินอี้เจียวแล้วก็เฉียนเจียงซึ่งเป็นคนสนิทนั้นถูกแขวนเอาไว้ที่เสาไม้ไผ่เนี่ยจางกงกงจึงตะโกนออกมาจากกระท่อมว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการนั้นจางกงกงได้ผูกติดเอาไว้กับนางทั้งสองคนแล้ว หากอยากได้ก็สามารถเข้ามาชิงตัวสองคนนี้ไปได้เลยแต่แท้ที่จริงแล้วนะคะจางกงกงได้ผูกระเบิดไว้บนตัวของนางทั้งสองคนค่ะโดยหวังว่าเมื่อเหยียนชิงเจียงและโต้อิงหว่าเข้ามาใกล้นางทั้งสองคนก็จะถูกระเบิดจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตไป ทีนี้เมื่อเหยียนชิงเจียงและโต้อิงหว่าเข้าไปประชิดตัวนางทั้งสองคนนะคะทั้งสองคนก็ได้ใช้เวลาอันสั้นในการถอดระเบิดออกแล้วก็ปามันเข้าไปยังกระท่อมที่จางกงกงซ่อนตัวอยู่ค่ะก็ทำให้จางกงกงนั้นเสียชีวิตลงทันทีทีนี้เมื่อเหยียนชิงเจียงและโต้อิงหว่านะคะคนหนึ่งได้ตราประจำองค์ฮ่องเต้ไปส่วนอีกคนได้ราชโองการจึงเกิดการต่อสู้แย่งชิงกันค่ะเพื่อให้ได้ครอบครองของทั้งสองสิ่งมาพร้อมกัน ซ่งหมิงเหลยและเหยียนเฟยเยี่ยนก็ได้ตามมาช่วยเหลือกลุ่มของเหยียนชิงเจียงผู้เป็นพ่อนะคะและซ่งหมิงเลยก็ได้พาเหยียนชิงเจียงหนีออกมาจากการต่อสู้ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ได้พบกับกลุ่มของหมิงเฟิงชิงซึ่งคอยส่งโอกาสที่จะแก้แค้นเหยียนชิงเจียงอยู่แล้วนะคะหมิงเฟิงชิงเนี่ยจึงเปิดโปงซ่งหมิงเลยต่อหน้าเหยียนชิงเจียงว่าตัวของซ่งหมิงเลยนั้นคือทายาทคนเดียวของสกุลหมิงแล้วก็ได้สั่งให้ซ่งหมิงเลยฆ่าเหยียนชิงเจียงซะเมื่อเหยียนชิงเจียงนะคะทราบว่าซ่งหมิงเลยคือลูกชายของน้องสาวแท้ๆของตนค่ะจึงได้เล่าความจริงที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อและแม่ของซ่งหมิงเลยว่าแท้จริงแล้วนั้นตัวเขาไม่เคยคิดจะทำลายแม่ของซ่งหมิงเลยเลยแม้แต่น้อยแต่พ่อของซ่งหมิงเลยเองนั้นเป็นคนจับแม่ของซ่งหมิงเลยเพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวเองให้พ้นจากการถูกทำร้ายจากธนูของเขา ซ่งหมิงเลยที่กำลังจะฆ่าเหยียนชิงเจียงเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็จึงเกิดความลังเลหมิงเฟิงชิงจึงตัดสินใจที่จะเป็นคนลงมือฆ่าเหยียนชิงเจียงแทนซ่งหมิงเลยแต่ซ่งหมิงเลยนั้นได้ออกตัวปกป้องเหยียนชิงเจียงเอาไว้เวลานั้นเองคนของหมิงเฟิงชิงก็เข้ามารายงานว่ากลุ่มคนของเหยียนชิงเจียงกำลังตามมาแล้วหมิงเฟิงชิงจึงตัดสินใจถอนกำลังหลบออกไปก่อน เมื่อเหตุการณ์ต่างๆคลี่คลายเหยียนชิงเจียงจึงตัดสินใจยอมรับซ่งหมิงเลยเป็นบุตรเขยและได้ฝากฝังเหยียนเฟยเยี่ยนให้ซ่งหมิงเลยเป็นผู้ดูแลภาพตัดไปทางด้านฮวาจินซิวที่ได้รับบาดเจ็บก็ได้รับความช่วยเหลือจากเฟิงติงคนสนิทของนางทำให้นางนั้นหนีรอดออกมาได้และยังสามารถแย่งตราประจำตัวของอดีตฮ่องเต้มาได้อีกด้วยจบตอนที่ 24 แล้วนะคะเรื่องราวก็กำลังเข้มข้นเลยค่ะ สำหรับ episode นี้นะคะก็ใจความสำคัญก็คือในที่สุดนะคะเหยียนชิงเจียงก็รู้แล้วว่าซ่งหมิงเลยก็คือลูกชายนะคะทายาทคนเดียวที่น้องสาวแท้ๆของเขามีค่ะเอาละค่ะจบตอนที่ 24 นะคะ มีความสุขกันมากๆ แล้วเดี๋ยวตามหวานไปในตำนานรักสองบุปผางามนะคะ ตอนที่ 25 ค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ